Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับกับผมวรชาติสดศรีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไทยเวกพาร์คนะครับที่ปทุมธานีคลองหกนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเพราะเนื่องจากข่าวคราวที่ค่อนข้างที่เป็นน่าสนใจและก็พลิกวงการของกล้อง mirrorless ในบ้านเรานะครับโดยการที่ Fuji นั้นประกาศที่จะทำกล้องตัวท็อปของ ดี เอส แอล อาร์ Lite นะครับซึ่งเป็น mirrorless ที่สามารถถ่ายภาพได้เร็วถึง สิบสี่ เฟรมต่อวินาที แถมยังตามมาด้วยวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ โอ้โห อย่างนี้ใครหลายๆคนได้ยินแล้วคงจะต้องร้องว้าวแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้ากล้องตัวนั้นก็คือ Fuji X T ทู ซึ่งอยู่ในมือของผมตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีกล้อง Fuji X T ทู พร้อม Power Grip ซึ่งมีตัว LENS นะครับออกมาใหม่ล่าสุดของ Fuji ด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว LENS Fujinon หนึ่งร้อย สี่ร้อย ซึ่งตัวนี้เขาบอกได้นะครับ นอกเหนือจากระบบกันสั่นแล้ว แล้วก็ยังมีระบบป้องกันละอองน้ำแถมยังมีประสิทธิภาพในการโฟกัสที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพนั้นบอกได้เลยนะครับ คมเหลือกินเหลือใช้แน่นอน แล้วมีกล้องกับ LENS แบบนี้แล้ว ผมก็ยังมี FLASH เปิดตัวใหม่อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือนี่เลยครับ Fujinon อี เอฟ เอ็กซ์ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็บอกได้ว่าเป็น FLASH ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็น FLASH ตัวโปรตัวใหม่ล่าสุดของทาง Fuji ด้วย ซึ่งเจ้า FLASH ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับ ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัวกล้อง Fuji X T ทู กับตัว LENS หนึ่งร้อย สี่ร้อย ตัวนี้ ว่าเราจะมาถ่ายกีฬา wakeboard กันที่นี่เนี่ยแล้วออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวกล้อง Fuji X T2 นะครับขอบอกได้เลยว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับของทาง Fuji ประเทศไทย แล้วก็ทางประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งได้มีการผลิตเจ้าตัวกล้อง Fuji X T2 ตัวนี้ ซึ่งนอกเหนือจากมีการเปลี่ยนแปลงเมนูและฟังก์ชันนะฮะซึ่งแม้กระทั่งตอนนี้จะยังไม่ได้วางขายในประเทศไทย และคาดว่าจะวางขายในเดือนกันยายน แต่ว่าตัวกล้องนั้นก็ได้มีการเอานำออกมาให้ช่างภาพมืออาชีพได้ทดลองใช้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแทบจะเรียกได้ว่าตอบสนองทุกข้อคิดเห็นของช่างภาพมืออาชีพนะครับซึ่งทางบริษัท FUJI นั้นไม่ปล่อยแม้แต่เรื่องเดียวทีเดียว ใครหลาย ๆ คนที่บอกว่าเอ๊ะอยากให้มีสิ่งนั้นอยากให้มีสิ่งนี้ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่างภาพส่วนใหญ่อยากจะได้ในกล้อง FUJI ถูกบรรจุไว้ใน X T2 ตัวนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกนะครับว่าเจ้าตัว Fuji X T2 ตัวนี้เนี่ยเราคงมีเวลาในการที่จะทดสอบในงานวันนี้นะครับของทาง FUJI ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นการทดสอบภาคสนามแบบเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก็บอกได้เลยนะฮะว่านี่ขนาดทดสอบไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยยังค่อนข้างจะน่าประทับใจมากๆ เจ้าตัวกล้อง Fuji X T2 ตัวนี้ออกมาในตำแหน่งของกล้องโปรนะครับที่เป็น flagship ของทาง FUJI เอามาทดแทนกับ Fuji X T วัน นะครับซึ่งโดยที่ body นั้นจะเป็นสไตล์ ดี เอส แอล อาร์ Lite เนื้อไฟล์และเซ็นเซอร์นั้นจะมีคุณภาพเหมือนกันกับตัว Fuji X Pro ทู แต่ว่าจะมีความแตกต่างนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีการออกแบบฟังก์ชันทั้งภายนอกแล้วก็กลไกภายในที่ค่อนข้างแตกต่างค่อนข้างมาก อย่างเช่น สิ่งแรกเลยที่เราได้เห็นนะครับ body เนี่ยจะมีขนาดดูเหมือนจะใหญ่โตกว่า X T วัน นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีการทำ battery grip มีปุ่มเมนูฟังก์ชันครบค่อนข้างสะดวกสบาย ในตัว battery grip ตัวนี้จะมียางตัวนี้นะครับไว้สำหรับใส่สายเสียบชาร์จแบบ ดี ซี แล้วก็มีใส่สายหูฟังไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงเวลาสำหรับใครที่กำลังอัดวิดีโอนั่นเองครับ ซึ่งก็รองรับงานโปรดักชันได้ดีมากๆ และนี่ก็คือ battery grip ข้างในก็จะเห็นว่ามีรางถ่านใส่ถ่านได้ถึง สอง ก้อน โดยที่ battery grip ตัวนี้ไม่ต้องยื่นเข้าไปในตัวกล้อง นั่นหมายความว่าในตัวกล้องเนี่ยจะต้องใส่ถ่านอีกหนึ่งก้อนนะครับทำให้คุณสามารถใส่ถ่านได้สูงสุดถึง สาม ก้อนทำให้คุณสามารถถ่ายวิดีโอได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับ รวมไปถึงการใช้งานที่ก็เพิ่มระยะเวลาในการทำงานได้มากขึ้นอ่าสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับจะมีช่องใส่ Memory Card นะครับซึ่งก็รองรับ เอส ดี Card โดยเฉพาะที่เป็นลักษณะของ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ในคลาส สาม ขึ้นไป ซึ่งรองรับการใช้งาน โฟร์ เค นั่นเองนะครับ รวมไปถึงการถ่ายภาพที่จะ record ได้เร็วขึ้น ซึ่งก็จะถือได้ว่าได้เร็วกว่าพวกบรรดา เอส ดี Card ที่เป็น เอ็กซ์ ซี คลาสสิกทั่วไปนะครับ แล้วก็ในตัว body นะครับก็เป็น body โลหะนะอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็มีช่องมองภาพขนาดใหญ่ที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นช่องมองภาพขนาดใหญ่ มีแป้นปรับของ ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งตอนนี้แป้นปรับทั้ง ไอ เอส โอ และ Speed Shutter สามารถกดปุ่มเพื่อล็อกไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกได้ มีโหมดนะครับ ปรับความเร็วชัตเตอร์สูงสุดนะฮะหลากหลายรูปแบบ มีโหมด Boost Mode นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการปรับ Speed Shutter ไม่ว่าจะเป็น Shutter T Shutter B นะครับ หรือ Auto Shutter แล้วก็ Manual ในขณะเดียวกันก็มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านบน แล้วก็มีปุ่มปรับชดเชยแสงที่แสนสะดวกสบายเหมือนอย่างที่ใครหลาย ๆ คนคุ้นเคย ก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านนี้ ซึ่งปรับได้ถึง สาม stop นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงด้านหน้า หรือว่าอยู่ตรงด้านบนนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดให้แทนค่าของการใช้ปุ่มต่าง ๆ ได้ด้วย แล้วก็นอกจากนั้นยังมี dial ตรงด้านหน้าข้างล่างปุ่มกดชัตเตอร์เห็นไหมครับ กับตรงด้านหลังทำให้เราสามารถเลือกใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายมาก แล้วก็ยังมีปุ่มการใช้งานไม่ว่าเป็น เอ อี Lock และ เอ เอฟ Lock ซึ่งแยกปุ่มไว้ให้เรียบร้อย ในขณะเดียวกันตัวนี้มีจอยสติ๊กมาแล้วนะครับ ซึ่ง X T วัน จะยังไม่มีจอยสติ๊กในการเลือกจุดโฟกัส แต่เนื่องจากตัวนี้เนี่ยให้จุดโฟกัสมาหลายร้อยจุดนะครับเลยจำเป็นต้องมีจอยสติ๊กด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Quick Command สำหรับปรับเมนูอย่างทางลัด แล้วก็มีปุ่มเมนูต่างๆ อยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ และมีปุ่ม Preview นี่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ กับปุ่ม Delete ใครหลาย ๆ คนที่เคยใช้ X-Pro ทู และจะบอกว่าปุ่ม Delete เนี่ยมันปกติจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ คุณอาจจะคุ้นเคย คุณสามารถ Custom Function ให้ใช้ปุ่มด้านในด้านหนึ่งของ Joystick ตรงนี้ ในการเป็นปุ่ม Preview ได้ด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องละนิ้วมือมากดมาฝั่งนี้ไงครับ ก็ถือว่าสะดวกมาก ๆ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัว Power Grip ก็จะมีแบบ normal กับแบบ boost อ่าหลาย ๆ คนอาจจะงงว่า normal กับ boost คืออะไร เจ้าตัว boost ในที่นี้ถ้าเราสวิตช์ไปเนี่ยจะกินแบตเตอรี่เยอะขึ้นนิดนึง แต่กล้องจะทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าสภาวะปกติ เช่น time lag น้อยลงอ่าอัดเร็วขึ้น ถ่ายเร็วขึ้น โฟกัสเร็วขึ้นต่างๆ ก็จะช่วยให้การทำงาน perfect มากขึ้นนั่นเอง body นะครับทำ grip ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมค่อนข้างชอบเพราะว่า grip มีขนาดเล็กเหมาะสม แล้วก็ยังให้คุณภาพในเรื่องของการจับถือและวัสดุของความแข็งแรงดีมากๆ ในขณะเดียวกันนะฮะพอเมื่อใส่แบตเตอรี่ grip เนี่ยแบตเตอรี่ grip เดี๋ยวถอดให้ดูเลย นี่จะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ grip ของเขาเนี่ยจะมีตัว grip เสริมเพิ่มความโค้งของด้ามจับนี่แบบนี้เห็นไหมฮะซึ่งมันจะช่วยทำให้แบตเตอรี่ grip ช่วยในการจับของตัว body ได้ถนัดมากขึ้นจากของเก่าซึ่งก็สูงอยู่แล้วนะครับแต่พอใส่เข้าไปก็จะรู้สึกกระชับข้อมือมากกว่านะ อันนี้บอกเลยว่าแจ๋วมาก ใครที่ซื้อ X T ทู ก็แนะนำนะฮะซื้อแบตเตอรี่ grip ได้เลย แบตเตอรี่ grip ของ X T ทู จะมี สอง แบบ แบบแรกคือเป็น grip จับ แล้วเป็นฐานแบนๆไม่มีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็จะราคาไม่แพงมาก แต่ถ้าแบบนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อย นอกจากนั้นเจ้าตัวปุ่มที่บอกว่าชาร์จไฟบ้านหรือแบบ ดี ซี เนี่ยกรณีที่เราถ่ายวิดีโอโปรดักชันเนี่ยเราสามารถใช้แบตเตอรี่ไฟบ้านได้โดยตรงไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่หมดนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเราเสียบตรงนี้นะครับซึ่งแถมมาในกล่องเซตของแบตเตอรี่ grip เนี่ยก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ในตัวของ grip ทั้ง สอง ก้อนได้ด้วยอ่าแจ๋วมากๆเลยนะครับ สะดวกมากๆ ในขณะเดียวกันตัวกล้องนะครับก็จะมีสายเสียบสายลันชัตเตอร์แบบ manual แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ระบบ auto focus ทั้ง สาม แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อเนื่อง manual แล้วก็ Continue Focus อยู่ที่นี่ ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกสบายมาก ๆ ในขณะเดียวกันหลาย ๆ คนอาจจะมีปัญหาทางด้านสายตา ตอนนี้ Fuji X T two ก็ได้ทำ Diopter มาให้แล้วนะครับทำให้สะดวกสบายมาก ๆ นะครับ แล้วก็มีการเลือก View Mode เพื่อสลับนะฮะสวิตช์ในเรื่องของการดูภาพ Live View ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งข้างในจอนี้จะเป็น อี วี เอฟ นะครับ เหมือนเป็นจอมอนิเตอร์เล็ก ๆ แต่ให้ภาพที่ค่อนข้างเคลียร์สมจริง แล้วก็สีสันถูกต้อง แถมยังให้รายละเอียดของภาพเนี่ยหรือความต่อเนื่องของ frame rate ค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆทำให้การใช้งานค่อนข้างสะดวกสบาย การโฟกัสนี่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าการเลือกโฟกัสแบบ Continue ปกติกล้อง Fuji นั้นไม่ได้เน้นเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่สำหรับกล้องตัวนี้คุณคิดผิดอย่างถนัดนะครับ เพราะนอกเหนือจากการมีจุดโฟกัสมากขึ้นแล้ว ยังตามมาด้วยของแผงเซ็นเซอร์ auto focus ที่ค่อนข้างเร็วและ active และแม่นยำสูงมากๆ เป็นกล้องถ่ายภาพ action กีฬาได้สบายๆเลยหนึ่งตัว ในขณะเดียวกันข้างในเมนูนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ setting นะครับอ่าจะมีในเรื่องของการ setting โหมดของการเคลื่อนไหวของภาพนะครับ โดยที่คุณสามารถเลือกได้ถึง ห้า แบบนะครับ แล้วก็จะมีการ custom แยกออกไปอีกว่าแต่ละโหมดนั้นจะเน้นความเร็ว เน้นความแม่นยำแบบไหนโดยละเอียดตามแต่ประเภทชนิดกีฬาได้ด้วย ซึ่งถือได้ว่านี่เป็น Big Change นะครับของทาง Fuji X T two แล้วก็เป็นสิ่งที่ช่างภาพหลาย ๆ คนที่ถ่ายภาพกีฬาเนี่ยใฝ่ฝันและรอคอย เพราะว่ามีเพียงไม่กี่ตัว หรือไม่มีเพียงไม่กี่ค่ายเท่านั้นนะครับที่จะทำกล้องที่สามารถ auto focus และปรับละเอียดได้ขนาดนี้ ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้เนี่ยมี ไอ เอส โอ นะครับเริ่มต้นที่ ร้อย จนไปถึง หมื่นสองพันแปดร้อย และก็ expand ได้ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย แต่เมื่อกี้แอบลองที่ สามพันสองร้อย แล้วนะ ขอบอกว่า JPEG ไฟล์มาเนียนมากนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามคมชัดด้วยการใช้ฟิล์ม simulator ของทาง Fuji รวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาใน X-Pro ทู ก็คือ A-Cross ซึ่งตอนนี้ A-Cross ก็อยู่ใน X T two ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเจ๋งมาก ๆ เลยนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของตัว FLASH ที่ออกมาพร้อม ๆ กัน ซึ่งยังไม่มีวางขายเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้ลองทำการทดสอบเนื่องจากมีเวลาน้อยนะครับ แต่อธิบายสรรพคุณคร่าวๆเลยละกัน ตัวนี้เป็น FLASH จี ที แอล ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Fuji นะครับ ซึ่งมี guide number นะครับอยู่ที่ ห้าสิบอ่าของ LENS ช่วง LENS นะครับ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า ช่วง LENS ของหน้ากากซูม และสามารถใส่ตัวครอบด้านหน้านี่เห็นไหมแบบนี้ป๊าบตัวครอบด้านหน้า ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็มีแผ่นเบ้ามาให้ด้วย นี่เหมือน FLASH ดัง ๆ ทั่วไป อ่านอกจากนั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ยังมีรูปร่างหน้าตาสไตล์วินเทจ มีการหุ้มยางด้านนอกอ่าเป็นลายหนังนี่สวยงามมาก ๆ เลย ใส่ถ่าน เอ เอ สี่ก้อน แล้วก็มีเสียบนี่เลยฮะ ตัวนี้เป็นตัว power charge นะฮะ หรือตัวที่เรียกได้ว่าช่วยให้ FLASH ชาร์จได้เร็วขึ้นนะ เป็นตัว power pack นั่นเอง แล้วก็มีปุ่มนี้ฮะ สวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ใช้งานได้หลากหลาย เป็นจอมอนิเตอร์สวยงามนะครับ มีปุ่ม setup ต่างๆ ที่สำคัญที่สุด เจ้า FLASH ตัวนี้สามารถใช้งานการทำงานร่วมกันแบบเป็นกลุ่ม นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B หรือกลุ่ม C แล้ว control ผ่านตัวกล้องไม่ต้อง control ผ่านตัว FLASH ก็ได้ แล้วเราแค่มี FLASH ที่เป็น master ที่ตัวกล้อง แล้วก็ที่เหลือเป็นชุดของ slave นะครับกลุ่ม A B C แล้วสามารถเลือกได้กลุ่มละหลายตัวอีกต่างหาก เรียกได้ว่าอีกหน่อยใครจะถ่ายภาพด้วยกล้อง Fuji เนี่ยโอ้โห บอกได้เลยนะฮะก็แยก FLASH ยิงกันสนุกสนานเลยทีเดียวทำให้การถ่ายภาพพัฒนารูปแบบได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะฮะวันนี้เราได้ลองกับตัว LENS ตัวนี้เลย ร้อย สี่ร้อย ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็น LENS ที่คุณภาพคมชัดมากโฟกัสค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ detail ภาพที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภาพในสตูดิโอกัน แต่ว่าที่แน่ๆเลยน้ำหนักไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็การจับถือค่อนข้างโอเค แต่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อด้อยนิดนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องของมุมแหวกโฟกัส ซึ่งเนื่องจากว่า LENS ตัวนี้นะครับค่อนข้างดีเป็น LENS ใหม่แกะกล่องนะฮะเลยอาจจะดูฝืดๆไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆก็น่าจะลื่นขึ้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการล็อกโฟกัสนี่แบบนี้ เพื่อป้องกันกระบอกไหล มีระบบปรับ auto focus แบบ full นะครับกับแบบ ห้า เมตรจนถึง infinity นะครับรูรับแสงนะครับซึ่งหมุนตรงนี้นะครับปรับรูรับแสงแบบปรับเองหรือแบบ auto แล้วก็ระบบ OIS หรือระบบกันการสั่นสะเทือนนั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวอ่าใครอยากจะเห็นนี่หูถอดออกได้ด้วยแบบนี้ มี collar นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่ง collar ตัวนี้ก็ถอดออกได้ด้วย เห็นไหมฮะชิ้น LENS มีขนาดใหญ่เนื้อ LENS coat มาค่อนข้างดีตามสไตล์ Fujinon นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง LENS นะฮะที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าคบหาเลยทีเดียว ทั้งชุดนี้น้ำหนักรวมกันเนี่ยกิโลกว่านะฮะก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าถ้าการใช้การใช้กล้องที่เป็น Action Camera ที่สามารถถ่ายกีฬานะฮะสามารถถ่ายภาพกีฬาได้มากกว่า สิบเอ็ด เฟรมต่อวิเนี่ยส่วนใหญ่ก็ body อย่างเดียวก็กิโลครึ่งแล้วนะฮะนะแต่ว่าตัวนี้รวม grip แล้วก็ยังค่อนข้างเบา แถมยังใส่ Memory Card ได้ถึง สอง ตัว แล้วก็ระบบวัดแสงนะครับ ก็ตัวนี้วิธีการปรับง่ายๆ ซ่อนอยู่ตรงนี้ คุณแค่สวิตช์นะฮะชัตเตอร์ด้านหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่จะมีตัวเลื่อนด้านหน้า ก็จะมีระบบวัดแสง สาม แบบ สี่ แบบ เฉพาะจุดหลายส่วนนะฮะเฉลี่ยหนักกลาง แล้วก็เฉลี่ยทั้งภาพนะฮะโอ้โหก็ถือว่าสะดวกมากๆ โดยรวมๆแล้วถือว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าที่ลองใช้ก็ถือได้ว่าเป็นกล้องที่เจ๋งมากๆนะครับ คาดว่าไม่น่าจะรอดนะฮะคงได้ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่กับกล้อง Fuji X T ทู แน่นอน ซึ่งเขาก็มี LENS Fujinon นะครับ ให้ครบทุกช่วงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น LENS fix หรือ LENS ซูม ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าตัว Fuji ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะเขามีเทคโนโลยีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนั่นคือจอมองภาพ เห็นจอมองภาพแบบนี้นะครับ ขนาด สาม นิ้ว ปกติเราจะเจอว่า Fuji จะเปิดจอได้แบบนี้นี่เห็นไหมหรือกระดกขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหมเอาไว้สำหรับถ่ายมุมต่ำกับมุมสูง ซึ่งปกติถ้าเป็นอย่าง X Pro ทู จะเปิดไม่ได้ แต่ตัวนี้เปิดบนล่างได้ไม่พอ มันยังมีสวิตช์ตรงนี้ครับ เล็กๆ เลื่อนมันขึ้น เปิดออกด้านข้างได้ด้วย นี่เจ๋งกว่า เห็นไหมฮะ นี่เปิดออกด้านข้างได้ด้วยปู้ห่อปู้ห่อนะฮะ ก็ค่อนข้างสะดวก แสดงว่าจอตัวนี้นอกเหนือจากปรับบนและล่าง มันยังมีความสามารถในการเปิดด้านข้างได้ด้วย โดยการสวิตช์ปุ่ม เห็นไหมฮะ ก็จะสามารถช่วยคุณมองภาพด้านข้างของจอได้อีกทิศทางหนึ่ง ช่วยการถ่ายภาพสะดวกขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงนะครับ แล้วก็ body นั้นมีความสวยงามลงตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว FLASH ตัวกล้องแล้วก็ตัว LENS เรียกได้ว่าเป็นงาน masterpiece ของทาง Fuji ประเทศไทยอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงในเรื่องของวิดีโอนะครับ เจ้าตัว Fuji X T ทู เนี่ยก็มี Big Change อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือการที่เปลี่ยนจากวิดีโอ Full High Def ซึ่งใครๆก็บอกว่ากล้อง Fuji เนี่ยให้วิดีโอมาแบบว่าก็มีมีไปแต่คุณภาพก็ธรรมดาทั่วๆไปเหมือนกล้องดิจิตอลแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะตัวนี้ให้วิดีโอมาถึงระดับ โฟร์ เค นะครับซึ่งอยู่ที่ สามสิบ เฟรมต่อวิ รวมไปถึง Full High Def ที่ หกสิบ เฟรมต่อวิ และนอกจากนั้นนะครับวิดีโอยังสามารถใช้ film simulator นั่นหมายความว่าตอนที่เราอัด record วิดีโอเนี่ยจะได้สีมาเหมือนกับ film simulator ที่เราใช้ในการถ่ายภาพนิ่งนั่นเอง และแถมซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดนี่เลยพอร์ตของ เอช ดี เอ็ม ไอ คุณจะสามารถใช้ตัว Atomos นะครับในการ record เป็นมอนิเตอร์ข้างบนแล้วก็ record ไฟล์เป็นแบบ RAW Uncompressed ที่ สี่สองสอง และแถมยังมีโหมดของ log ไฟล์ในการที่จะต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ทำให้คุณได้ไฟล์ดิบเอาไปทำการ post processing แล้วก็ย้อมสี grading ได้ค่อนข้างสวยงามกว่าปกตินั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีพอร์ตนี่ฮะ ยู เอส บี สามนะครับแล้วก็มีพอร์ตของตัวไมโครโฟนสำหรับการอัดวิดีโอ แล้วก็ยังมีตัวของรีโมทอ่าตัวนี้เป็นรีโมทสำหรับการ control ตัวกล้องนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Fuji X T ทู ตัวนี้ออกแบบมารองรับงานโปรดักชันด้วย ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็มีการเอาไปให้กับทีมโปรดักชันลองใช้งาน Fuji X T ทู กับงานถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ซึ่งให้ภาพที่คมชัดและสวยงามด้วยคุณภาพ LENS ของ Fujinon ด้วยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหากล้องที่ใช้งานได้สะดวกครบถ้วน แถมที่สำคัญนะครับ ขอบอกเลยราคาไม่เกิน หกหมื่น โอ้ body นะฮะ แล้วก็ตัว LENS เนี่ยก็มีหลากหลายราคานะครับ ถ้า LENS fix นี่ก็ไม่แพงมาก คุณภาพคมมาก ก็ใครที่สนใจอย่าลืมไปดูที่ร้านกล้องใกล้บ้านดูนะครับ และตอนนี้นะครับก็ถ่ายภาพกันจนฟ้ามืดแล้วนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้ภาพไปโอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะ Fuji ก็ใจดีมากนะฮะให้เมมมาในกล้อง แล้วก็ให้เอากลับบ้านเลยทีเดียวโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมคงจะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบางแสนแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจหรือมีคำถามอะไรอยากจะทราบเกี่ยวกับ Fuji X T ทู นั้นก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเมื่อตัวกล้องจริงวางจำหน่าย ทางรายการคงจะได้มีโอกาสนำมา full test นะครับให้เห็นประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆด้วย แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ แค่เรื่องของการถ่ายภาพกีฬาตัวนี้ ผมว่าก็คุ้มแล้วล่ะครับสำหรับกล้องราคานี้ วันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่ เราจะมารีวิวอุปกรณ์อะไรกันอีก ติดตามกด subscribe ได้ที่ปุ่มของเราเลยนะครับ แล้วก็พบกันกับในคลิปของ HYPER PIXEL ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ผมวรชาติสดศรีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Hyper Pixel